ตำเองกินเองนักเลงพอเขาว่าอันนี้แหละ โอ้วิธีตักใส่จานนี่บ่ง่ายเลยเนาะดิ <laughs> แบบนี้เลยเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นหมดเนาะก็สบายดี <laughs> พี่น้องหลายคนเนาะ
โดยสบายดี
ผู้ใดนี่
ไอ้ไม้
<laughs> สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมาพบพ้อกับนุ่นคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้กะอยู่สวนมากะบ่ได้ไปใส่อีกแล้วเนาะพี่น้องมา หาอีพ่อเนาะมา ยามอีพ่อมาเบิ่งหั่นแหละ <laughs> เพราะว่าอยู่เทิงพุ่นละบ่ได้มาหลายมื้อเนาะ สี่ห้ามื้อเนาะพี่น้องเพราะว่าไปนอนอยู่พุ่นจนว่าเป็นหวัดแล้วก็จึงกลับมาซื้อยากินยาเนาะมื้อนี้กะบ่ได้ไปใส่กะเฮ็ดเมนูพิเศษอยู่เฮือนเนาะพี่น้องนี่ อุ้ย มีตก ตำมักแตงเนาะตำมักแตงไห้สดๆเลยแหละพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้หั่นน่ะ เป็นช่วงไห้แล้วแล้วก็มีพี่น้องหั่นน่ะอยู่ข้างเฮือนเนาะเขาเจ้าเฮ็ดไร่กว้างหั่นน่ะเขาเจ้าก็ปลูกแตงนี่หลายๆแล้วก็เอามาต้อนเนาะเอามาต้อน 4-5 หน่วยแต่ว่าอันนี้นุ่นก็สิเอามาตำแตงตำแตงนี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็สิได้เกี่ยมเครื่องใส่ก็จะมี หมักเผ็ดของเฮาแล้วก็มี หัวผักเทียมมะนาวแล้วก็เกลือเปียงนัว แล้วก็ปลาแดกเนาะมื้อนี้ใส่ปลาแดกแล้วเนาะ บางคนอาจจะว่านุ่นบ่กินปลาแดกบ่มื้อนี้ใส่แล้วเนาะ แล้วก็น้ำตาลเนาะแต่ว่าสูตรหลักๆที่ว่าเฮาจะตำนี่จะเป็นสูตรของนุ่นเองเนาะพี่น้องบ่แม่นสูตรตายตัวได้สูตรอัน <laughs> สูตรอะไรก็ได้อะนะแต่ว่าอันเฮาตำมักแตงนี่เน้นว่าบ่ต้องใส่เผ็ดหลายเนาะเพราะว่ามันบ่คือตำบักหุ่งเนาะคันเฮาใส่หมักเผ็ดหลายอาจจะกินบ่ได้หั้นน่ะมันเฮาใส่หน่วยเดียวมันเผ็ดแฮงเพราะว่ามันจะได้ฮู้ก็บ่เข้าใจคือกันเนาะอีแม่พาตำนี่อันอีแม่ใส่แต่หมักเผ็ด2หน่วยได้แต่ว่ามื้อนี้นุ่นก็สิใส่หลายกว่านั้นเนาะสิลองตำกินเบิ่งเนาะมาตำกินอยู่เฮือนแหละพี่น้องเพราะมื้อนี้นุ่นกับน้องชายว่าสิมานอนเฮือนจัก 2-3 มื้อมาเฝ้าอัน อีพ่อเนาะอยู่สวนหั่นบ่มีผู้ใดนอนเลยเพราะว่าอีแม่ไปก็คือว่ายังคาลำเนาะ คาลำบ่อยากออกเฮือนหั่นน่ะบ่ดีออกเฮือนเนาะก็เลยว่าสิมาตำหมักแตงนี่สู่เพิ่นกินเนาะมื้อนี้บ่ได้พากันไปไสมีแต่แม่ออกไปเบิ่งนาหน่อยนึงเนาะเพราะว่าบ่ไปเบิ่งหลายมื้อก็ย้านดินเจือนเนาะดินนาแหละเจือนเนาะ แต่ว่านุ่นก็สิมาลงมือตำนึงเลยมีดก็ ตกเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาตำเครื่องกันก่อนเนาะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็สิใส่หมักเผ็ดลงไปเนาะพี่น้องหมักเผ็ด4หน่วยหัวกระเทียมเนาะ แล้วก็ น้ำตาลของเฮาเนาะใส่อยากหลายนิดนึง แล้วก็ นี่เป็นนัวเนาะใส่หลายแซ่บหลายเนาะพี่น้อง ใส่น้อยแซ่บน้อย เกลือนี่เราน่าจะใส่น้อยนึงเพราะว่าเราจะใส่ปลาแดกไปนำเนาะ นี่ เรียบร้อย หลังจากที่ใส่แล้วเราก็จะมาตำเนาะ ก่อน ไปรุ่นนำกันเนาะว่าสิแซ่บบ่ ฝีมือนางนุ่นได้นี่ มื้อนี้เราสิหาคนซีมให้เราเนาะเพราะว่าคันมีคนซีมเนี่ยจะฮู้ว่าฝีมือเราแซ่บแท้บ่ถ้าว่าเราซีมเองแน่นอนอยู่แล้วเราต้องว่าแซ่บเนาะ <laughs> ต้องไปหาคนซีมแต่ว่าอีพอน่าจะซีมบ่ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นยังคลำของกินอยู่ ตอนนี้เครื่องเคียงของเราก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องตำแรกแล้วแล้วก็จะมาใส่กะปิเนาะ จะมีกะปิได้มีน้ำปูได้มีสองสูตรเนาะ ลองใส่ปนกันเบิ่งเนาะ น้ำปูเนี่ยนี่เฮ็ดเองได้พี่น้อง นี่ตาแซ่บสุดดำจวดเลยเนาะ น้ำปูเก็บอยู่นะ กะปินี่ใส่น้อยนึงเอา เนี่ยน้ำปูเฮาเฮ็ดธรรมชาตินี่เนาะมันจะ ดีกว่านะ อันนี้บ่แม่นโฆษณาเนาะพี่น้องเฮ็ดเองกินเอง <laughs> ใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมา สั่นปลาแดกของเราเนาะ ใส่หลายแซ่บหลายเนาะเขาว่าปลาแดก โอ้ย ใส่สองฝาอัดเนาะพี่น้อง หลายอยู่ มะนาวลงไปเนาะ นี่มะนาวกับมะนาวปลูกอยู่สวนเนาะพี่น้อง <laughs> ธรรมชาติล้วนๆเนาะ น้ำลายขนาดเลย เดี๋ยวใส่หน่วยหนึ่งก่อนเนาะนี่พี่น้องบ้านี่ตักให้เบิ่งเนาะ แบบ เหนียวอุจุดเลยว้าดำ แซ่บแล้ว หอมน้ำปูขนาดเลยมาฟักมักแตงของเขาเนาะ ฟักทั้งเปลือกเลยได้ในตำเนี่ยพี่น้อง มักแตงอ่อนเนาะมักแตงไห้หอมหอม หอม ล่างแล้วเนาะ บ่มีสูตรตายตัวเด้อพี่น้อง ตำเองกินเองนักเลงพอเขาว่านี่แหละ ฝีมือการซอยหมักฮุงเนาะ บ่มีไผลอกเลียนแบบได้พี่น้องหมักฮุงมันหมักแตง โอ้ยทำอินว่าจะซอยอันต่ำสองหน่วยนะหน่วยเดียวนี่ก็น่าจะกินบ่หมดแล้ว หลาย เดี๋ยวมื้อนี้เนาะ เฮาสิมาโซ มือกล้องของเฮาเนาะ <laughs> หลังจากบ่ออกคลิปหลายมื้อแล้วก็เงียบหายเนาะบ่แม่นเงียบหายเด้ ถ่ายคลิปทุกมื้ออยู่แต่ว่าบ่ปาก <laughs> บ่ยอมปาก <laughs> ปากมันจะได้ยินอยู่กล้องหั่นว่าซั่น <laughs> ปากบ่เป็นหยังบ่ปากเด็ดขาดว่าซั่น ว้าหอมๆพี่น้องเบิ่งดูแบบ อ่อนขนาดเลยเห็นหน่วยใหญ่นี่อ่อนได้ แตงไห้เนาะบ่คือหมักแตงเขาเจ้าปลูกกันได้ แกนมันยังตำเบิดเลยพี่น้องเพราะว่าอ่อนแฮง หน่วยบักใหญ่แล้วว่าอ่อนนะแถวว่า บ่มีแนวกลับเนาะมีหยังก็กินหยังนั่นแหละอยู่เฮือนคือกันอยู่ไสคือกัน อ๋อ แล้วเป็นเทียมห้อยเนาะซอยกะ ยังแต่เฮาสิโคเลโคเลเนาะ แล้วก็สิมาซีมนำกันว่าสิแซ่บส่ำใด โอ้พี่น้องเด้เต็มครกโอ้ เด้ หน่วยเดียวเลยนี่ โอ้ ตาแซ่บขนาดเลย ตำหมักแตงนี่คันว่ามันหมักแตง ทั่วไปเนาะเขาเจ้ามากัน กับปอกอยู่เปลือกบางเทื่อก็บ่ปอกเนาะแต่ว่าอันนี้หมักแตงไห้พี่น้องเขาปลูกแบบสดๆอยู่ธรรมชาติบ่ได้ใส่หยังเลยปลูกทิ่มตามนั้นน่ะมันแซ่บพี่น้องทั้งเปลือกมันหยังแบบว่าเฮาไปป่าไปหยังนี่เฮาย่ำเลย ปิดมาแล้วก็ย่ำกินอยู่ไห้เลย อู้ ดิ ว้าวแต่แซ่บสุด นัวนี่เดี๋ยวน้องจะซิมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ สุดยอดเลย เดี๋ยวนุ่นก็สิห้างพาเข้าเนาะแล้วก็ สอกบนตั้งกล้องส่วนตากล้องของเฮามานั่งกินน้ำกันเนาะ มารวมกันมันเป็นจังใดแท้เนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเมียนั้นกันนะ โอ้วิธีตักใส่จานนี่บ่ง่ายเลยเนาะดิ <laughs> แบบนี้เลยเนาะพี่น้อง โถ จวดๆเลยเนาะ ดิแต่แซ่บบ่ นี่ตำแตงเลยพี่น้อง กับด้วยผักหอมแป้นเนาะ บ่แน่ใจบนอื่นเขาจะเอิ้นผักหยังเนาะอยู่ไทยเอิ้นผักหยังอันนี้ ดิเขาเจ้ามักใส่อยู่อัน ตำส้มตำหยังนี่เนาะตำมีตำหยังอยู่ลาวเอิ้นผักหอมแป้นเนาะ เดี๋ยวนุ่นก็สิมาซีมก่อนแล้วตากล้องเฮาก็สิมาซอกบอลวางกล้องแล้วเฮาก็สิมา ซีมน้ำกันเนาะว่าแซ่บส่ำใดแต่ว่าใส่ไม้ทูมันก็เกินไปอุ้ยตก <laughs> เดี๋ยวเอาไม้ทูออกก่อนเอามือนี่แหละพี่น้อง มันจังแซ่บเนาะ ผักหอมแป้นของเฮามา ตักสดๆเลยซีมก่อนเนาะป้าน้ำมันน่ะ ดำๆสดเลยพี่น้อง แซ่บ คุณยอดตำเองเลยก่อนอื่นหมดเนาะก็สบายดี <laughs> พี่น้องหลายคนเนาะ
โดยสบายดี
ผู้ใดนี่
ไอ้ไม้
<laughs>
ตากล้องเอง
อ๋อแต่กล้องเองเนาะมื้อนี้เพิ่นก็สิมาออกกล้องน้ำเฮามากินส้มตำของเฮาเนาะส้มตำหมักแตงเนาะอันนี้คือแบบว่าหลายคลิปแล้วที่ว่าเฮาบ่ได้ออกคลิปนำกันก็แม่นอยู่ไปถ่ายคลิปนำกันแต่ว่าบ่ค่อยปากหั้นน่ะก็เลยว่า มื้อใดก็มีคนถามเนาะแต่ว่าบางคนอันเบิ่งคลิปเก่าก็อาจจะฮู้เนาะแล้วก็บางคนที่เป็น FC เก่าดนแล้วหั้นน่ะอาจจะฮู้แต่ว่า มื้อนี้ก็มาออกนำกันอีก เนาะโดยการกินส้มตำ <laughs> ซิมเลย เพราะว่าเอ้ยซิมก่อนแล้วเอ้ยกินก่อนแล้วว่าแซ่บนี่อันนี้มันขี้มือของเอ้ยเนาะเอ้ยต้องว่าแซ่บแน่นอนเนาะ คันว่าแม่นอันคนอื่นซิมเขาก็จะว่าแซ่บบ่แซ่บเขาก็คอมเมนต์เลย <laughs> กินแล้วเบิ่งหน้ากูว่า
แซ่บ
แซ่บปะกินมาเลยลงมือกิน นี่เรียบร้อยเนาะ
โอ้ยอุ้ย
<laughs> ผักข้าวเนี่ยใหญ่เกินไปป้านก็ได้นี่เอามือเลย
เอาบวงนี่แหละ
กับผักมันแซ่บ มะละมื้อวานกลับอ่ะ กลับบ่
ได้ยัง
มะละเนาะ <laughs> บ่เคยกินมะละจักเทื่อพี่น้องมื้อวานนี่ น้องชายได้มาลองซิมมาแซ่บบ่บ่แซ่บบ่ จะได้สิเอาลองกลับเอา มะละสดๆหน่อยนึง ลองกลับหมด มีอันซอยเก่า มันกินบ่ได้ <laughs> กินแล้วมิดอ่ะสงสัย บ่กล้ากินนะ การกิน บ่ค่อยมักกินขมหลายปานใดอะนะ แต่ว่าอันนี้มันขมจี๊ดเลยนะ ครั้งแรกแล้วก็คำเดียวน่าจะ <laughs> กินบ่ได้มะละเนาะ ขมเพราะ เหือหยดออกนะตอนจ้างแบบ หนาวแห้งแล้วเหือออกไปเลย เป็นยังไงแซ่บบ่
แซ่บอ่ะ
แซ่บมากินให้หมดได้ เนาะ มะระนี่ครับมันแต่มักหุ่งบ่ มันน่าจะแซ่บแต่ว่ามักแตงมันจางแล้วเอามะระมากับมัน ขมโพด
กินอย่างเดียว
แม่น ยามฝนจะนี่ไปใส่บ่ได้ต้องนั่งพากันกิน กินอย่างเดียวกินร่วมกันอยู่เฮือนจะนี่แหละพี่น้องเพราะว่า ออกไปนอกคือนู่นไปห้ำฝนเมื่อวานซื้อนี่ก็เป็นหวัดอย่างหนักเลย ว่าอยู่เฮือนก็ พากันเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นกินอยู่เฮือนหั่นน่ะ ผักหอมเปรย์นั่นก็แม่น หอมแป้นเลยเนาะ มันเก็บอยู่อัน นามื้อนั้น มื้อที่ไปนาเก็บห่อตองมา อยู่คันนานี่บ้างงามๆ กินแบบบ่สนใจเลยแซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้จ้ะ <laughs> เนาะหลายคนก็อาจจะคุ้นหน้าบางคนอาจจะบ่เคยเห็นเลยเนาะหน้าตาเป็นจังไดเนาะหน้าตาดีบ่หรือว่าหน้าตาขี้ฮ้ายบ่ผู้นี้ <laughs> ทานอยู่บ่ <laughs> เนาะมื้อนี้ถือว่าแบบพาพี่น้องเนาะมาฮู้จักกับตากล้องอีกรอบที่2เนาะพี่น้องก็ไปถ่ายคลิปนำกันหันไปตลอดแต่ว่ามันคนแบบว่าบ่ค่อยมักปากแล้วก็อีกอย่างจะปากอยู่กล้องนี่ย้านกล้องได้ยินว่าซั่นแล้วก็เวลาไปถ่ายคลิปเนาะบอกให้โซ่หน้าอัดหน้าเห็นบ่ใส่หมวกแบบว่าเขาถ่ายแล้วก็เล่นโลลี่อะนะ <laughs> พี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่านุ่นกับพาพี่น้องมากินตำหมักแตงแล้วก็รถมาฮู้จักกับตากล้องของเฮาเนาะแล้วก็ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะคลิปนี้ก็จะปิดเพียงเท่านี้แล้วเนาะขอบใจหลายๆเด้อ
ใจ
บ๊ายบาย